โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผมในช่อง LUMSOME GAMING Channel ครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการข้ามอาวุธกันครับผมนี่ อาวุธที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะครับ ของอาชีพมิโกะจะเป็นเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับผม ออฟมิ สามสิบ บวกห้า ไฟแปด วินหนึ่งทลายห้าครับผมก็ ผมอยากให้มันมีออร่าแบบบวกหกขึ้นไปอะไรเงี้ยครับบวกหกบวกเจ็ดบวกแปดเงี้ยครับก็เลย เดี๋ยวจะมาทำการข้ามกันผม ก็วันนี้มียันข้ามลิขิตอาวุธครับผมกับยันยี่สิบแล้วก็คุมหลอมสำนักหลอมครับผมก็ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการข้ามกันนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวกดยันโยด้วยครับ แล้วก็ แพทเนี้ยเป็นแพท ที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยเป็นแพทเพิ่มโอกาสสำเร็จในการตีบวกเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว ไปลุยกันเลยครับผมไป ติดไม่เอ่ยบวกแปด มา เริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอใช้สมาธินะครับผมทุกคน เฮ้ยคนอื่นเขาตีบวกสิบติดว่ะ ผมจะติดบ้างไหมเนี่ย บวกแปดนะครับผมอยากได้บวกแปดครับ เฮ้ย ไปครับทุกคน เฮ้ยโอ้โหบวกเจ็ด บวกเจ็ดว่ะ บวกเจ็ด ก็ยังโอเคครับทุกคน อืม โอเคอยู่นะโอเคอยู่บวกเจ็ดครับ วิติดเฉยเลยว่ะคือตอนแรกเนี่ยผมแบบ คิดว่าชุดเดียวมันก็อาจจะไม่ติดนะครับแต่ว่าเฮ้ยติดว่ะชุดเดียว โอเคก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับเพราะว่า จริงๆก็คาดหวังบวกแปดครับผมแต่ว่าได้บวกเจ็ดมาใส่ก็โอเคอยู่ครับ นี่ครับผมเป็นออร่าสีฟ้านะครับผมสำหรับบวกเจ็ด ส่วนออร่าสีแดงที่เป็นไฟเนี่ยเป็นจากออฟธาตุไฟแปดนะครับผม โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ